ทำไม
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 ทำไมถึงเอาขนมเข้ามากินในห้องสมุดไม่ได้
น้อย
สมมุติว่าในหนึ่งวันมีผู้ใช้บริการห้องสมุดประมาณ 2,000 คน ถ้าอนุญาตให้ทุกคนสามารถนำของกินและเครื่องดื่มเข้ามาได้ คนหนึ่งคนจะดื่มกาแฟอย่างน้อยหนึ่งแก้ว ดื่มน้ำอย่างน้อยหนึ่งขวด ขวดน้ำดื่ม 2,000 ขวด เมื่อผ่านไปหนึ่งวัน ห้องสมุดจะมีแก้วกาแฟที่ใช้แล้ว 2,000 แก้ว ความเป็นระเบียบน้อยลง นำไปสู่การร้องเรียน ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการทำความสะอาดเพิ่มขึ้น เป็นที่มาของหนู มด แมลงสาบ และแมลงวัน ที่อาจทำให้วัสดุหรือสิ่งของต่างๆ ภายในห้องสมุดได้รับความเสียหาย
หนูๆรู้เช่นนี้แล้วไม่ควรนำอาหารหรือเครื่องดื่มเข้ามาในห้องสมุดนะคะ